สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาอัปเดตเบิ่ง ป่าไม้นะครับป่าไม้เศรษฐกิจนะครับเป็นพวก ไม้พะยุงนะครับ ยางนานะครับ ที่เห็นต่อหน้านี่ก็เป็นพวก พะยุงนะครับพี่น้อง ตอนนี้หญ้าก็รกอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ยากนะขอให้เขาติดนะครับเฮาตัดหญ้าเอาก็ได้นะครับ ตัดแล้วเฮาก็ไถนะครับลองอันนี้คือเป็นพะยุงนะครับพี่น้อง ปลูกบ่ทันได้พอปีนะครับแป๊บเดียวนะครับพี่น้องมันแตกเอาแตกเอานะครับพะยุงมันใหญ่เร็วนะครับนี่ เป็นพะยุงนะครับ ทางพุ่นก็จะเป็น ประดู่นะครับประดู่มุมเลาะของงัวนี่คือ งัวกินเรียบนะครับบ่ได้แอมบ่ได้อ้อมไว้นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ตายดอกครับพี่น้องเดี๋ยวมันแทงขึ้นมาใหม่นะครับเป็นประดู่นะครับประดู่ยางนา พะยุงสะเดา แล้วก็ ต้นแดงโอ้มีหลายอย่างครับอันนี้ก็เป็น ไอ้พะยุงนะครับพี่น้องมีต้นตายต้นหยังนะครับนี่ คือหญ้าหญ้าบ่เกี่ยวนะครับหญ้ามันจั่งใดมันก็ขึ้นอยู่แล้วต้นพวกนี้แค่ว่าเฮามา ถอน ถอนออกนะครับถอนหญ้าออกครับเฮ็ดง่ายๆนะครับนี่ เฮาดึงออกแค่นี้ครับแล้วเฮาก็ตัดหญ้าตัดยูให้มันได้ครับต้นลำต้นกำลังขึ้นนะครับ คือเฮ็ดเป็นป่าไม้นะครับ พะยุงก็หลายเติบนะครับพี่น้องนี่ เฮาก็เอาออกแค่นี้นะครับ ลักษณะการเอาออกออกแค่โคนนะครับ ปล่อยเขาหกหกโลนนะครับเพราะถ้าต้นไม้ใหญ่มันก็สิเซารกเซานั่นแหละนะครับพี่น้อง เราก็จังตัดหญ้าไปนำนะตัดบ่โดนนะครับ นี่ครับ เป็นพะยุงนะพี่น้อง พะยุงประดู่อันนี้เป็นประดู่นะครับนี่ประดู่ ประดู่โคกนี่นะครับ พะยุงเดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นแดงนะครับ ต้นแดงก็ประมาณนี้ครับนี่เฮาห้อยผมมาถอนนะครับ ย่างผ่านเฮาก็ถอนเรื่อยนะครับ ก็ ก็บ่ทันพอปีหรอกครับเพิ่งปลูกไปช่วงก่อนที่เข้า หน้าฝนบ่ครับพี่น้องที่พวกปลาวันนะครับทางจังหวัดเลยเพิ่นมาปลูกซอยนะครับ ก็ค่อยๆปลูกบัดทีนี้พอแต่เฮา ได้จั่งซี้แล้วมันพี่น้อง หมู่ใดมันตายเฮาก็จั่งปลูกเสริมนะครับปลูกแซมนะครับคือเฮาต้องมีต้นกล้าไว้สวนเฮาพร้อมนะครับ นี่เป็น สงสัยถูก นี่ครับ ยางนานะครับถึงงัวกัดนะครับ นี่ก็เป็นยางนากันนะครับนี่ กำลังแตกนะครับนี่ คือถ้าเฮามีป่านะครับพื้นที่ไร่เดียวนะครับนี่ เบิดนี่มันมีประมาณ เกือบสองไร่นะครับแต่ว่าเฮาปลูกไร่เดียวนะครับ ปลูกป่าหนึ่งไร่นะครับแล้วก็ปลูกบริเวณโดยรอบสวนเฮา นะครับ สวนนี่ประมาณแปดถึงพันต้นนะครับนี่ แต่ว่ามันก็สิเหลืออยู่วัง สิบ่เจ็ดร้อยกว่าต้นอยู่บ่พี่น้องนี่ครับ คือเฮาบ่ทันได้ มาเอาหญ้าเอายุงมันนะครับนี่แค่เอาบ่ยากนะครับลกง่ายๆนะครับคือลกบริเวณโคนมันให้มันขึ้นหญ้าซุมนี่ครับปล่อยให้มันกลายเป็นปุ๋ยไปนะครับคือเฮาเฮาเฮ็ดจังซี่นะครับนี่ การปลูกป่า นี่เฮาถอนออกแค่นี้ให้เขาขึ้นได้แค่นั้นก็พอนะครับนอกนั้นก็ให้เขาหกหก ลกล้างเวลานั้นเขาตัดหญ้าให้งัวให้หยังเฮาไปนะครับนี่ ง่ายๆนะครับนี่เอาออกข้างๆซี่นะครับนี่ นี่ลักษณะนะครับเฮ็ดบ่ยาก เฮาจะไป บ่ต้องไปให้มันแปลนเอิดเติดก็ได้ครับปลูกป่า แต่ขนาดอยู่ป่าหก มันก็ยังขึ้นได้นะครับพวกไม้ นี่นะครับ เห็นบ่ครับนี่ เขาก็ถอนนะครับ เอามือถอนก็ได้หรือว่าบักจกก็ได้นะครับแต่ส่วนมากเอามือแหละครับดี มันมันมันหนานี่มันถอนบ่ยากนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพยุงนะครับพยุง แป๊บเดียวนะครับ คือเขามีป่าไม้นะครับพี่น้องเห็นบ่ จากพื้นที่ที่ว่าปลูกมันสำปะหลังนะครับนี่ซื้อนี่ เขาก็มีป่าไม้แล้วครับเห็นบ่ วิธีการบ่ยากนะครับนี่ถอนแค่นี้ก็เปลี่ยนแล้ว นี่ก็เป็นพยุงอีกนะครับนี่ เดี๋ยวเมื่อใดถอนนี่พาพี่น้องเขามาถอนนะครับ อันนี้คือบ่ทันเอาแท้นะครับแท้ว่ามาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งซื่อ เมื่อใดเอาแท้ครับแป๊บเดียวนะครับ ถ้าจักสามคนนี่ชั่วโมงเดียวก็แล้วนะครับนี่ เฮาเฮาเฮาบ่ได้ เฮ็ดยากนะครับกับมันเฮาบ่ต้องตัดหญ้าตัดหยูดอกเฮาแค่ว่า มันลกออกจากโคนมันนะครับนี่ทักษะง่ายๆนะครับ คือ มันพอพอบ่ให้มันงำนะครับ นี่เห็นไหมสิพี่น้อง ง่ายๆนะครับ บริเวณบริเวณโดยรอบนะครับเดี๋ยว พวกหญ้าพวกยู มันขึ้นมาใหม่เฮาก็ถอนลักษณะแบบเก่านะครับหมู่นี้ถ้าเฮามีงัวเฮาก็ตัดให้งัวถ้ามัน บ่มีงัวเฮาก็ปล่อยเขาไอ้ แก่ตายไปเองนะครับเป็นปุ๋ยไปนะครับนี่ส่วนต้นไม้เฮาเฮาก็นี่รักษาจังซี่นะครับ แต่งออกจากโคนจังซี่ครับนี่ แต่นี่เขาก็ขึ้นแล้วนะครับพอเขาใหญ่ปุ๊บหญ้าซุมนี้บ่มีสิทธิ์ขึ้นได้นะครับ การเอา เอาหญ้าเอายูนะครับบ่ยากครับ เขาบ่จำเป็นต้องให้มันแปลนเอิดเตือดหรอกครับ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วนะครับนี่นี่ส่ำนี้ต้นไม้เขาก็ขึ้นได้แล้วนี่นี่ ส่ำนี้ นี่คือการทั้งพุ่น ถ้างัวบ่กินของผมนะห่วย คักกว่าพยุงนะครับ นี่ก็เป็นพยุงนะครับนี่ ง่ายๆนะครับนี่ พยุงหลายครับมาดูนะ นี่ นี่ก็ประดู่นะครับนี่ นี่ ตายยากครับประดู่ตายยากนะครับพืชตายยากขนาดงัวกินครั้งที่ร้อยคือเท่าไหร่ละบุมันก็ยังบ่ตายอยู่ มันก็ยังแทงใบขึ้นมาใหม่นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ ประดู่นี่ นี่เห็นบ่ ขอให้มันได้หายใจส่ำนี้ก็พอแล้วครับนี่ต้นไม้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นนะครับ หลายนะครับหลายหลาย ต้นตายต้นยังนี่ต้นแดงนะครับนี่ต้นแดง นี่ถึงหญ้างามอยู่นี่นี่แต่ว่าเขาบ่ขี้ไล่นะครับ เดี๋ยวอีกบ่บ่โดนนะครับเดี๋ยวมันก็ได้หายใจแล้ว เดี๋ยวให้เจเจพินมาจัดการนะครับ พวกเจพินนางหน่อยนะครับ นี่เห็นปะ คือให้มันหายใจ ตอนนี้มันให้มันคุ้มอยู่นะครับพวก หน้าฝนมันบ่พี่น้อง นี่ มันคุ้มนะครับเดี๋ยวเขามาออกกันนะครับ เมื่อที่ หายใจได้นะครับเห็นบ่นี่ต้นของเขางามนะครับเขาไม่ต้องไปซีเรียสในการปลูกป่าว่ามันสินั่นบ่เขาแต่งออกสิครับ เพราะมันเป็นป่าอยู่แล้วนี่ ป่าไม้นะครับเพราะแต่พวกนี้มันใหญ่ปุ๊บหญ้าเบิดซิดครับ ต้นไม้บังห่ม พวกมูนี่ก็ขึ้นบ่ได้นะครับพวกหญ้านี่ นี่ครับเป็นต้นไม้นะครับ ต้นแดงนะครับต้นแดงก็ตายยากแล้วพี่น้องเด้อสังเกตได้นะครับ ยังปลูกปีนี้นี่เบิดสิทธิ์ที่ดีตายครับ ขนาดงัวกัดมันยังบ่ตาย ต้นแดงโตเร็วเหมือนกันนะครับ นี่กำลังใบเหลี่ยมนะครับนี่ นี่ลกแค่นี้แต่ว่าถ้าเอาแท้ก็สิลกกว้างกว่านี้นะครับ อันนี้คือลกให้พี่น้องเขาเบิ่งกันซื่อ นี่นะครับ ไม่ยากไม่ยาก นี่นะครับ พยุงนะครับ เดี๋ยวก็ได้หายใจนะครับ เดี๋ยวหลายนะครับนี่มีมีแต่ต้นไม้นะครับนี่ นี่ ต้นแดงนะครับเดี๋ยวก็ได้หายใจลูกใจเย็นเย็น เห็นบ่เนี่ย นี่แต่ต้นไม้ครับเต็มนี่นะครับนี่ แล้วเขาก็มาย่างโลกออกนะครับ ลูกหญ้าลูกยูออกเพีย นี่ต้น ต้นแดงกำลังเหลี่ยมไม่ใบเหลี่ยมขนาดนะครับ คือในป่านี่มีแต่ป่าไม้นะครับ แล้วเขามาลก นะครับเดี๋ยวมือเดียวกันแล้วนะครับบ่กี่ชั่วโมงดอก นี่ใบเหลี่ยมขนาดนะครับ นี่เห็นหกหกว่าพี่น้องไม่ต้องไปตื่นเต้นเด้อ ไม่ต้องฟ้าวหยานดอก นี่มีสายน้ำหยดให้พร้อมนะครับนี่ เห็นบ่ หาแรงมาเดี๋ยวตัวใบไม้มันก็ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยของมันเองนะครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่แค่นี้ แค่นี้ก็ เบิก เบิกฟ้าได้แล้ว ครับมีแต่ต้นไม้นะครับน้ำมูนี่ คือเขาปล่อยปล่อยมันรกไปสิครับพี่น้องเดี๋ยวเขาค่อยมาเอานะครับเอาหญ้าเอายูนะครับพี่น้องเต็มนะครับ หญ้าก็หลายนะครับ ต้นไม้ต้นไหลเขา เขาต้องมาเบิ่งนะครับเปิดนี่ จังอย่างนางสินะครับ นี่ เดี๋ยวเขามาลกกันนะครับ เดี๋ยวที่น้องที่เห็นนะครับ ความแตกต่างระหว่างหญ้าคุ้มกับหญ้าบ่คุ้มนะครับ มันที่มีแต่ต้นไม้นะครับนี่ นี่ก็พยุงนะครับ พยุงนะครับ ยางนาแม่เบิ่งพี่น้องยางนา ปล่อยมันโลกเลยนะครับ เห็นบ่ครับนี่ เพียเพีย นี่ยางนานะครับ คือพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับนี่ เต็มอีหลีนะครับมีมีแต่ต้นไม้นะครับเหยียบเหยียบบ่ได้เลย นี่อีกร่องหนึ่งนะครับ คุณครับประมาณไร่หนึ่งครับพี่น้องถ้าว่านเชื้อเห็ดก็ได้กินจนขี้ข้านหมดครับนี่ คือปลูกซ้ำนี่นะครับ นี่ก็พยุงนะครับ หลายเติบ ใหญ่แน่น้อยแน่นะครับ ลดหลั่นกันไปนะครับการ กินอาหารมันบ่ทอกันนะครับ ทั้งสี่ครับมียางนาไม่ต้องห่วงนะครับ พุ่นหาลังต้นใหญ่แล้ว มียางนา เขาได้กินเห็ดแท้นะครับ มันถือฝนกันแล้วพี่น้องเลย มันหญ้าคุ้มใดมันก็ขึ้นนะครับต้นไม้ เห็นปะ นี่นะครับ ยางนานะครับ แล้วก็ได้หายใจแล้วลูกใจเย็นๆนี่ครับยางนา มาอีกหนึ่งต้นนะครับ กำลังขึ้นสูงด้วยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ ปลูกใส่ดินทรายเลยนะครับทรายปนล้วน เป็นไรพี่น้อง ถ้าเปิดเบิดนี่โอ้ยหาหม่องไว้บ่มีเลยครับแล้วพี่น้องคอยแต่เบิ่งนะครับว่ามันที่หน่อยที่หลายนะครับ ประมาณ เบิดเบิดนี่ห่วย หักหมูตายออกจาก สองสามร้อยต้นนี่ก็ หลายเติบนะครับคือทีโพดแหละครับพี่น้อง คือเขาปลูกเพื่อมันตายนะครับว่าว่าเขาปลูกเอาระดับมันนะครับ ปลูกเพื่อมันมันรอดนะครับ หมูใด หมูหมูที่ว่ามันตายมันก็จะได้ลดหลั่นกันไปนะครับ คือเขาจะบ่ได้มาสามบันไดนะครับนี่ หมูนี่ หมูยังนะครับ ยังแทบทุกต้นพี่น้องที่สังเกตนะครับนี่ เพื่อ พยุงนะครับนี่พยุง เวลาเอาหญ้าเอายุงก็ต้องระวังนะครับ เพราะเพราะว่าต้นพยุงมันอาจสิสีคือจังกับ สีไอ้ต้นต้นหญ้านะครับเนี่ย พยุงพยุงก็ตายยากโตเร็วนะครับ ทนแรง ปลูกนาใดก็ติดนะครับพยุง ดินก็ล้วนอย่างดีนะครับเดี๋ยวดิน ดิน ดินชื้นขนาดนะครับชื้น ดินมันนี่เหมาะแก่การปลูกพืช ไม้เลื้อยนะครับพวก ไอ้พืชล้มลุกนะครับพวกบักอื้อบักหยังนี่แหละ พืชบักแตงโมของสีนะครับ แต่ว่าปลูกพืชยืนต้นก็ได้ครับ แต่ว่าเท่าที่ผมปลูกในสวนผมก็ทุกชนิดได้ล่ะ ขนาดเกาลัดก็ยังปลูกได้ นี่เห็นไหมพี่น้อง แค่นี้ง่ายๆหลายครับหลายหลายต้น เดี๋ยวเมาหญ้ามือใดเมาหญ้าเดี๋ยวที่ อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่จังซี่ ต้นแดงใบเหลี่ยมหยาบๆอยู่นะครับเนี่ย คือปล่อยให้มันหกจังซี่โลด หลายนะครับ พยุง เตรียมนะครับ อย่างหน้าผม เห็นบ่ คือเขาปลูกที่ไว้เพื่อว่ามันตายนะครับ เพื่อว่ามันตายเสร็จแล้วมันก็จะได้ทดแทนกันนะครับ หลังจากพอมันใหญ่ขึ้นเขามันคุ้มหญ้าได้แล้วเขาก็ยังมี มีเวลาเขาก็จังเอามาปลูกแซมกันนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ทางพุ่นก็ ห้อยงัวนะครับบ่าวหนึ่งเอางัวมาหลามใส่แล้วบ่รู้ว่าเขาเขามีต้นไม้นะครับแต่ว่าประดูตายยากครับมันขึ้นมาใหม่คือเก่า เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องถ้ามีงัวเขาก็ดูแลให้มันดีๆจักหน่อยนะครับ พวกงัวพวกหยัง จ้ะน้องบ่หน่อยเลยครับ หลาย ต้นไม้ผม คือกำลังติขึ้นนะครับ เนี่ย ขึ้นเต็มเลย ฝั่งนี้ก็มีนะพี่น้อง บ่ว่าหน่อยเด้อ ต้นแต่ละต้นบ่บ่โต ตัวบ่ซ้ำกันนะครับนี่ พยุงนะครับนี่พยุง ที่นี่ก็สิมา ใบเหลี่ยมยำยาบอีกแล้ว ยำยาบยำยาบ อย่า น้อง วิธีการดูแลรักษา แบบ เบาขี้คร้านนะครับ ขี้คร้านตัดหญ้าลกเอาสิรด ง่ายดี เอาลกหญ้าของเขาก็ลกเอาตะโคนมันนี่เดี๋ยวมันขึ้นของมันเองดอก บ่ต้องให้มันแปลนเบิดดอกนี่ หรือว่าผู้ใดมีงัวก็ตัดงัวให้งัวให้หยังก็ได้ นี่ส่ำนี้เขาก็ สามารถไปแล้วนะครับต้นแดงครับ ใบเหลี่ยมยำยาบนะครับภาษาอีสานเขาเอิ้น เพีย แล้วก็ต่อด้วยพยุงนะครับ นี่ ถ้ามีบักจกก็ดีนะครับนี่ นี่พยุงนะครับต้นพยุง นี่พยุงเฮานะครับ พยุงในป่านะครับ นี่ก็พยุงนะครับ พยุง เพียเพีย แม่น อัปเดตเบื้องให้พี่น้องเลยเบื้องเรื่อยๆนะครับเพื่อ เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ที่มีใจรักการเกษตรนะครับพี่น้อง เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ หกกับสามบ่ต้องไปซีเรียสครับ คือเขามาลกหญ้าซื่อจบ นี่ มีบักจกก็ถือบักจกมีเสียมก็ถือเสียมมานำแค่นั้น เห็นพี่น้องกวาดออกมันก็เปลี่ยนเลยเห็นบ่ บ่ถึงว่าสามสิบวิต่อต้นเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แค่นี้ เผยออกจังซี่แค่นี้ ให้เขาได้หายใจแค่นั้นครับ นี่ถัดมาอีกนะครับ คือเหลือแทบทุกต้นนะครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง นี่หลกอย่างนี้เลยเอาหญ้านะครับ เฮ็ดบ่ยาก เพราะว่าเขาคุ้มฟางไว้ตั้งแต่เขาปลูกที่แรกนะครับคุ้มแบบหนาๆเลยนะครับ ปลูกทิ้งๆไว้ครับก็ห้ามมันเป็นราคานะครับแต่ว่าผมจะบ่เน้นขายดอกผมเน้นผมเป็นคนรักธรรมชาตินะครับ เน้นเพื่อ เป็นธรรมชาตินะครับให้นกให้หนูมันมาได้อาศัยนะครับ ให้คนรุ่นใหม่เขาได้ เบิ่งได้แยงนะครับน้อง เพราะว่าทุกมื้อนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่มันบ่ค่อยสนใจการเกษตรเด้อพี่น้อง นี่ครับ สวยหรู ครับ พื้นที่ข้างๆเป็นป่ามันนะครับ มีผมเป็นบ้าอยู่คนเดียวครับปลูกป่าเป็นไดพี่น้องกว่าสิได้ผลผลิตเนี่ยเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้เน้นการผลผลิตนะครับ เราหักหม่องแนวใดเราเฮ็ดอัน แนวนั้นนะครับนี่อันนี้ก็ ต้นแดงนะครับ นี่ แล้วก็งามนะครับ เดี๋ยวก็โตแล้วครับ นี่ นี่ ยางนาแม่พี่น้อง ยังแทบทุกต้นเลยดิ บ่ตายยังไงดิ ยางนา เดี๋ยวได้หายใจละอีกจักหน่อยได้ลูก ไหนมาเปิดออกสิ แค่นี้ นี่ก็ได้หายใจแล้วนะครับ มาอีก ก็เป็นพยุงนะครับบ่ตายจักต้น <laughs> เดี๋ยวก็ได้หายใจนะลูก เพราะถ้าเปิดออกสิเดี๋ยวก็ซัดขึ้นนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย พยุงนะครับ โอเคแล้วพี่น้อง หน้าแล้งบ่บ่จำเป็นต้องให้น้ำก็ยังได้นะครับ นี่พยุงอีกนะครับ นี่นะครับ เนี่ยได้หายใจแล้วนี่งามนะครับ คือหลอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้นไม้อยู่นี่เพราะดินชุ่มชื้นขนาดนะครับฮอดหน้าแล้งกักนะครับ ที่นี่ฮอดหน้าหนาวก็เป็นหยังนะครับเพราะว่าเขาชุ่มชื้นอยู่แล้ว แดดก็สิบ่จ้าจนปานใดนะครับ เห็นบ่ คือมันบ่แทบมีหญ้านะครับแค่ว่าหญ้ามันลามจากหม่องอื่นไปซื่อๆนะครับนี่ พยุง มานี่ก็จะเป็น ต้นอะไรเอ่ย ต้นแดงนะครับ ต้นแดงถือเขารังแกวะพี่น้อง ถือหญ้าคุ้ม แล้วเจอบักโจกนะครับผู้ใดหญ้าหกเจอบักโจกแค่ ว่าตายจากต้น นี่ครับ ปีหน้าก็เป็นเพื่อนเป็นอย่างไรพี่น้องเพียเพีย เต็มเลยนะครับเพีย มันหน่อยมันไงหลุดลั่นกันไปนะครับ หลายนะครับหลายหลายพอตายจากต้นแม่มจากหน้าต้นนี้ พี่น้องยังงามเลย มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ มีหนึ่งไร่ ในอนาคตได้กินเห็ดป่าแน่นอนนะครับพี่น้อง พื้นที่หนึ่งไร่ แล้วบัดที่นี่ในนี่ แค่ไร่เดียวเนี่ยพี่น้องคิดว่า ผมสิปลูกเฉพาะต้นไม้ยืนต้นบ่ครับ ผมต้องปลูกพืชกินใบน้ำนะครับ กินดอกกินใบกินดอกอย่างเช่น ผักหวานนะครับ พอมูนี่ไงเอาผักหวานมาปลูกไว้ข้างๆนะครับ ลองปลูกผักหวานอีกจักพันต้นมั้งครับข้างๆทุกต้น ของต้นไม้มูนี่พี่น้องคิดเบิ่งเอา พันต้นนะครับ คือมูนี่ไงปุ๊บ เฮาผักหวานมาฝากไว้ข้างต้น มาที่นี่ นั่นนี่เฮาอาจจะปลูกเป็นพวก ดอกไอ้ อิหยังก็ ที่ว่ามันอื้อลืมพี่น้อง อันสีอันขาวๆนะ ผักติ้วเออโอ้ยจั่งซั้นแหละผักติ้วนะครับ หมู่ใดที่มันตายเราก็หาผักติ้วมาเสริมนะครับผักติ้วมันสิเป็นพืชดอกกันบ่ครับกินดอก กินใบได้นะครับผักติ้ว ผักหวานนะครับ เอามาฝากไว้นะครับนี่ฝากฝากก็อย่าฝากติดหลายฝากข้างๆนะครับ ปลูกพันธุ์เหลือห้าร้อยก็ยังดีนะครับ ผักหวานนี่ก็คือว่าโอเคแล้ว ปลูกพันธุ์เหลือสามร้อยก็สามันนะครับก็ยังเหลือสามร้อยต้นนะครับปลูกพันธุ์เหลือสองร้อยมันก็ยังเหลือสองร้อยต้นก็ดีนะครับดีกว่าเราบ่ปลูกคือเราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดหลังจากที่ว่าต้นไม้หมู่นี้ใหญ่แล้ว <coughs> มันก็สิเหลือเป็น พวกพืชใต้ดินนะครับพี่น้องตอนนี้เราลงบันไดเห็นบ่พอแต่พวกนี้ใหญ่เสร็จปุ๊บ เอาหัวเอากระเจียวนะครับที่ว่าเรามีในสวนนี่แหละมาฝังทิ้งๆไว้นะครับ อีลอกนะครับมาฝังทิ้งๆไว้ พวกอันใดที่ว่าเป็นพืช เป็นพืชสมุนไพรฝัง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 ทิ้งทิ้งได้เบิดนะครับคือในอนาคตแต่ว่าขั้นแรกเราปลูกป่าก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราเอาพวกพวกนั้นแหละครับมาใส่อีลงอีลอก พวกกระจงกระเจียวครับผักบงผักหวานได้เบิดนะครับพี่น้องคือหลักการง่ายๆแต่ว่าที่แรกให้เราปลูกป่าก่อนนะครับคืออย่างผมกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้แหละ คือพื้นที่หนึ่งไร่ แต่ว่าเราสิปลูกพืชนี่ เป็นหมื่นๆต้นนะครับนี่หนึ่งไร่แต่ว่านี่ก็เป็นพันแล้วบ่ บัดนี้พืชอย่างอื่นอีกบัดนี้เสริมลงไปครับ เสริมลงไปทุกปีทุกปีเสริมลงไปนะครับ ง่ายๆนี่พี่น้องเอาหลักคิดนี่ไปเฮ็ดรับรองว่า ได้แท้แน่นอนนะครับนี่ต้นไม้ผมเต็มนะครับ นี่ลกออกเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวผมเอาไปส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ